มา10 โล
อืม
10 โล
เพราะเกาะหน้าโคโคมิก็น่าจะมีประโยชน์
เออใช่
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย 10
สามตัวเลยเหรอ
เออ
เม็ดโม่3ตัวจะบ้า
<laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้เดี๋ยวนะขาย10 โลมีสองอัน11 โล11 โลเมื่อกี้ 21
เกินไปว่ะเมื่อกี้เกินไปจริงเมื่อกี้เกินไปจริง
โถ ตกใจเลย
ต่อไป
คุ้มกว่าเปิด5ดาวอยู่
อะไรวะเนี่ย
31
เออ10 โล
อันนี้31ละ
เปิดโล
41
โอ้ยเพชรหมีเวอร์จัด อ๋อยังไม่ทันดู
51
เหลือเฟือนี่หว่าเพชร
เลยไม่รู้เว้ย
โทษโทษ ตัวเดียว 51
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่แล้วนะ
51รอบนี้จะไปหกรอบนี้ ต่อไป61
อืม
ออกเร็วหรือเปล่า
โหไม่เร็วเลยว่ะ โหเราใช้สองตัว
เร็ว
อุ้ยโรซาเลีย2ตัว
ต่อไป
โอ้โห
71
เจ็ดใกล้แล้ว
โอ้มีออกเลยเลย
โอ้ไม่ออกเร็ว
โอ้โหสองตัว
โอ้
อุ้ยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ภาพมันซ้ำซ้อน
เออเข้ามาซ้ำซ้อนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนักแล้วล่ะ72
อืม
อุ้ยโรซาเลีย46แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวเช็คกัน
นั่นดิ
หรือยังนะ
ดูดิ กี่สี่แล้วเมื่อกี้
โหหน้า44ป่ะวะ
โอ้โห
เอ้ย
ตัวเดียว ตัวเดียวนั่งเล่าหมดเลย
46
ตัวเดียวนั่งเล่า 46เลย
เอ้ยตัวเดียว 46เลยเหรอ
โอ้โห
ได้มา6ตัวเมื่อกี้
ต่อไปเท่าไหร่วะ72แล้วใช่ปะ73
72ชับ
74 75
อ๋อ
เฮ้ยไม่มาอ่ะ
ผมว่าโอ้โห
ไม่ต้องห่วงนี่ก็ยังไม่มา
อืม76
โอ้ ไป
โอ้โหไม่มา77
ว้าว
โอ้
โอ้ย
78แน่เลย
ไปเถอะ เห็นชะตากรรมตัวเอง 77เท่ากันเลยเนี่ย
เออ 78ละ
เจ็ดแปดต้องมา
เออ
เฮ้ย
เออมาแล้วตกเลหรือเปล่า
โอ้เขามีวะ
เอ้ยโอ้โห
นี่ไงค่อนข้างชัดเลย
โอ้โห โอ้โห
หลุดเลย
เอ้ย อย่างน้อย
โอ้
คือกูก็ฟอร์ชัวร์กับยาเอะนะเว้ย
ใครมีภูมิ ใครมีปะเออใช่ถ้าแบบยืนยันว่า ตัวต่อไป
ในสุดกูก็ได้จีนแล้ว
อ๋อมีภูมิยังไม่เคยได้จีนอ่ะ
โอ้ มันหลุดเป็นเครื่องสิงมาสี่ตัว มาสามสี่ตัวแล้วอะ
อ่า
ยังไม่ได้ตัวอื่นเลยเนี่ย ให้ดูห้าดาวตัวอื่นเลยแม่ง
มีตัวใหม่ให้เล่น
เอออย่างนั้นก็มีตัวใหม่ให้เล่นวะ
อุ้ยตัวใหม่วะ
เออ
เจ๋ง
ถึงแจ๋วจีน
น่ารักด้วย นี่ก็อวยเหมือนกันจีนแต่แค่มันเต็มละ
อืม อืม
relationship มันเต็มละปล่อยไปพักละ
โอเค อันนี้เดี๋ยวเราอาร์มก่อนแป๊บหนึ่งอาร์มรับพัสดุอยู่ อ่ะสวัสดีครับ
นี่ครับใครมา
ใครเอ่ย
สวัสดี
สวัสดีครับ
เปิดไปยัง
อ่ากำยังไม่เปิดเดี๋ยวจะเปิดละ
穏やかな雰囲気。
เออ
เปิดกาชา
とても好きです。
ใช่
เปิดหน้าเนี่ยแหละ
โอ้
<laughs>
ชงมาขนาดนี้แล้ว
เออเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้ไอ้ที่ที่เปิดนี่คือเอ็งคาโนมิยานะ
อืม
กำลังจะไปเลย
เออต้องทำ quest กัน อันนี้ยังทำไม่เสร็จ
เพิ่งมาแท้ๆไปแล้ว
ยัง
บ๊ายบายบ๊ายบายลาก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายไม่ใช่
อะไรเนี่ย
เนี่ยนะสิ
เดี๋ยวเราอาร์มกับแป๊บหนึ่ง งั้นเดี๋ยวเขานักกระชาก่อนเลยแล้วกัน โลที่มีตอนนี้มัน
โอ้โห แย่แย่แย่
อืมเยอะจริง
เออ แต่หวังว่าน่าจะโดนไม่เยอะนะขอแค่มันโดนไม่เยอะ
ไม่มั้งนี่มีสะสมไปกี่โล
หมดตูด ก็
มีเหรอมีสะสมกิโลใช่ไหมมี มีอยู่10โล
อ่า
เออ10โลเอง
เฮ้ยมีการันตีนี่ได้แล้ว
เออแต่มีกันตีมีการันตี
อืม
เดี๋ยวส่วนสาเหตุว่าทำไมถึงได้จีนมาเดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวจะใส่ไว้ที่หลังแล้วกัน
อืม
โอเคเมื่อกี้ใครมาเอ่ย
ฮัลโหล นี่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอเค
มาเลิกงามยามดี ตอนนี้10:34ถ้างั้นเริ่มไข่เลยนะ เริ่มจาก
อ๋อ
ตอนนี้เป็นโลที่ไปโลที่20โอเคไป
ไปเลยทอง
Let's go
Let's go
เนี่ยแหละสีทอง
ยีโร่
อุ้ย เกือบไปถ้ามันทองมันจะฮามากเลยแบบชี้นี่เก็บมาตั้งเยอะตั้งแยะเพื่ออะไรกันเนี่ย
ไม่เปิดแล้ว
เออ
ก็เปิดแล้ว
แต่จะลุ้นทำไมวะ
ไปวิ่งกินกันนะ
แต่อยากได้ยุนจินว่ะยุนจินมาหน่อยลูก
เออ
โอ้โห
ได้ยินไหมเออตัวเดียวกูเลย
หลานมาก่อนวะ หลานมา
ชงยิน
ตัวเดียวกูเลย
ชงยืนจริง
ชงยุนจิน
เออ <laughs> ตรงนั้นสิ
กินนะ
เดี๋ยวนะ เฮียอะไรเนี่ย
หลานมาก่อนวะ
โห46ไปแล้วด้วย
เฮ้ย
เกินแล้วแหละ ไปโลไปที่30
อีกด้วย
อ่า
จินวินจินต้องออกก็ลูก
อิน
เอ้ย
หมายว่า
เฮ้ยมาแล้วว่าไวจังเลย
yes วินจินมาละโอเค
ขี่ดราก้อนเวท
เดี๋ยวขึ้นไป
ธาตุหิน ออฟลอง
ถ้าเห็น
ไม่มีหอกที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ
เอลิเมนต์มาสเตอรี่
ฟาวันนิสไง
แฟชั่นเฉยๆ
แฟชั่นอย่างเดียว
แต่แฟชั่น
อ่าหอกแฟชั่น
ไป โลที่40
ชะ
ชิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย yes
เฮ้ยมาแล้วมา
ไวไวไว
yes yes
ไวจริงเลย
เฮ้ยโอ้โห
ไวไว
ไม่เจ็บเยอะว่ะไม่เจ็บเยอะ
เออ
31
31 32
35 35อะไรเดี๋ยวมา
33 น่าจะหมด 35 34
อืม
35โอ้โหสะฟรุต
เฮ้ยไม่ใช่ว่า 35 เป็นดาบฟุตได้เลย
ม่วงมาด้วย
36เฮ้ยไม่มา
เอาสาม
ไม่ใช่
ว่า37 38 นี่แหละไป
40พอดีเหรอ
39 อ่ะ
37 40แน่เลย อ่ะ38เนาะออกแล้วเปล่าวะเอ้ยไม่เว้ย39ใช่ไหม39เฮ้ย
ไม่ใช่ว่ะ
40 พอดีเป๊ะ
เที่ยมา 40 เลยอะ
40 บ้าน่ะเอ้ยแต่ออกแล้ว
เลย เอ้ยแต่ไว
เอ้ย ไว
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 ปรับไฟ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง ช่วงงานกินกันวะ
ไวจริง
โอ้ยจัดจ้า
ออกไวออกไว
เปิดอาวุธด้วยปะเนี่ย
ไม่เปิดเก็บไว้เปิดเอมอสเดี๋ยว
อ่า
ไปกันอยู่วะเนี่ย
แต่ตู้เอมอสมันเสี่ยงนะ
เอมอสเออเปิดแต่เอมอสแต่ไม่เปิดกันยูกันยู
ใช่
ตู้เอมอสมันเสี่ยงนะ
ไม่เอาสีเพิ่ม ไม่เป็นไรเราแทงสวนได้
ใช่ด้วยมันเสียง
<laughs> ความเสี่ยงยังสูง
เดี๋ยวต้องนะอัพตัวละครก่อน ชึบชึบ
แล้วจะรุนเลยเป็นอื่นอย่างดีกว่าเลยนะดีกว่าหอกวอเทคอะไร
ใช่
เออ ไอหอกนั่นมันเอามาใส่กับใครได้บ้างวะ
อ๋ออย่างน้อย Shenhe ก็ใส่ได้นะเอาแค่
แต่คือ
อ่ะเออว่ะ
รับรองอ่ะ
ประสิทธิภาพมันไม่สูงมันใส่ได้แต่ประสิทธิภาพมันไม่สูงแค่นี้
操れる力
ของผมครบของผมพร้อมผมพร้อมผมพร้อมดอกไม้ผมพร้อมแล้ว
ผมมีทุกอย่างให้
ของบอสไม่
ผมมีทุก
คุณแล้ว
พร้อม
อย่างแล้วยกเหลือแค่ของที่อัตบอสเนี่ย
เออยกเว้นของบอส
ดอกไม้อะพร้อมทุกอย่างละน้องหวานดอกปิงสิงพร้อมหมดละ
เนี่ยพร้อมทุกอย่างนั่นแหละเนี่ย
ของบอสเนี่ย
พร้อมทุกอย่างนั่นแหละเหลือแค่เนี่ย
บอสอะไรอะ บอสหมาใหม่เหรอ
ไอ้บอสใหม่ใช่เท่นะ
ใช่บอสใหม่
แย่นะฮะ
เท่เท่
แย่ของเรา
มันเป็นฝาแฝด
ทั้งพูดเป็นแย่
เออไปแล้วยังมีอีก 3โลแล้วยังมี3โล 3โลฟ้าอยู่
เนี่ยไม่เคยเห็นเลย ยังไม่ได้สำรวจแมป
ไอ้เข้าไปดูหน้าตามันในอีเวนต์ก่อนก็ได้
เออ
อืม ดูยอมใจกัน มี2 เม็ดด้วยเว้ย
อืม
อ่าไป3เม็ดไป
ไม่แรกเหรอพื้นแรกไปแล้ว
ไปอย่างแรกไม่ครบเลย <laughs> ไป3 5โลท้าย
ว่า
ถ้ามันออกทองมันจะฮามากเลยนะ
ทองล้วน
เอาเป็นสี่ดาวเป็นตัว limit ก็จะดีกว่านะ
อืม
แรกก็ห้าดาวอยู่ พูดไปที่ไม่ครับ ปวด
ๆ <laughs> ไปเอาเพชรที่ต้นไม้มายังไง
ไปเอามาแล้วไปเอามาแล้วแต่ยังไม่ครบ 50นะ
อ่า
โหแม่งฟ้าล้วนเลย
ต้นไม้เลย
อืม
อันนี้ผมไปถึง40เลย
เอ้ยนี่ไงสีทองเอ้ยสีม่วง
เดี๋ยวเตรียม
สกิวิเชียล
นะ
แป๊บนึงนะ
เอาอันเนี้ย
จิ๋วหน้ากูขัดเต็มยังวะ อุ้ยยังเว้ยไปแต่ขัดเติมแล้วลูก แต่ขัดเติมพอดีเลย
สุดท้ายพอดีเลย
อืม
ของดี
ของดี
หลังจากนี้ก็เกลือแล้ว
เออ เอาจมออกแล้วเอาวิน Shenhe อ่า
承知した。
เชื่อจิชตะ
โชติสตา เดี๋ยวเปลี่ยนหอก่อน โทษนะเซ็งหลิงผมขอเอาก่อน
ซัพพอร์ต
ขโมย
เออเป็นซัพพอร์ต อ่า
やっ
ต่อไป
具現せよ。
ไม่มีใครเปิดต่อไหม
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแชร์ต่อให้แป๊บ